มีปู
ฟ้าใส
มี
ดินดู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 
ผัก ผักบุ้ง แล้วก็มีกบ
แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ ที่รู้ๆคือ
มีหยังอีกวะ
ตะไคร้
กินเลยเหรอ
งู งูกับว่า
งูเอ้ยงูกินบ่ได้ดิ อย่าไปเด็ดซะมันเด็ดยาวๆเนี่ย
ยาวๆเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าบักหอยติดด้วย เฮ้ยนี่เยอะแยะแต่ก็ได้อันนี้ ไอ้ได้สม
อันนี้หอยคัน
ใช่
นี่หอยคัน
มันสิขันบ่ถ้าเขาไปเตะมันอ่ะ
นี่ไง
มันสิคันเหรอเนี่ย
เฮ้ยบ่อยากจับเลยเดี๋ยวมันคัน
ตะกี้บ้านเฮามันหลาย เดี๋ยวนี้มันอยากน้อย มันมีนกมากินนำ แล้วบัดนี้ ยามเกี่ยวข้าวแล้ว คนก็หาขัวหอยไปกิน ได้ปลาแล้ว ปลา อันนี้ปลาดุก
อุ้ย
อันนี้ปลาดุก เอาไปปิ้ง ไปย่าง ไปนึ่ง ไป
เนี่ย
นั่นจับเบิ้ง
ลื่น
ลักษณะปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกมันสิบ่มีเกล็ด ปลาดุกมันบ่มีเกล็ดแล้วมันมีหนวด มีเงียงมัน เงียงมันนี่มันสิมีพิษ เวลาปักนี่มันสิปวด เอาไปเฮ็ดกินได้หลายอย่าง ป่นกินกับผักบุ้ง
ไม่อยากกินปน
กินกับยอดผักบุ้ง
ไอ้นั่นอยากกินตำบักหุ่งแบบใส่กุ้งวะ อยากกินกีฬาบ่
กิน
โอเคยังครับ
กีตา ร์ ตกใจใส่เดือนดิ
เมื่อฝนตกลงมาในปริมาณที่เหมาะสม น้ำไหลเข้านา ไหลเข้าสระ สระที่ขุดไว้จะเป็นแหล่งกักเก็บน้ำค่ะ ปลาและสัตว์หลายชนิดจากแม่น้ำแหล่งน้ำต่างๆ ก็ไหลมารวมกัน เจริญเติบโต วางไข่ออกลูก กลายเป็นแหล่งอาหาร หากฝนขาดช่วง ก็ยังพอมีน้ำในสระไว้ใช้ยามขาดแคลน นำมาหล่อเลี้ยงต้นกล้าหรือพืชพันธุ์อื่นๆในนา กุ้งหอยปูปลาก็มารวมกันในสระที่ขุดไว้ หากไม่แห้งแล้ง ข้าวไม่ขาดน้ำ คนเราก็จะมีข้าว มีอาหาร พอจะพึ่งพาตนเองได้บ้าง